แล้วเจ้าตัวของ ChainCrops นะครับ มันอัปเดตมาแล้วนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ เคย Error มารีวิวไปทีแล้วและเขาอัปเดตมาแล้วนะฮะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีเมนูนะครับในส่วนของโชว์แต้ม แล้วก็การเด้งของตรงนี้ไม่เด้งแล้วนะครับ นี่คือคะแนนของเรานะเพื่อนๆนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น rank นะครับในแต่ละวันนะครับ อันที่ 2 นี่นะครับก็จะมีในส่วนของคะแนน balancing นะครับ เวลาเราเอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนให้เอาตรงนี้ไปเชิญเพื่อนนะ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนของเรากดรับมาเนี่ยนะครับให้เรากด complete ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยกดเคลมพูดผิดกดเคลมนะ อย่างเงี้ยนะครับให้เรากดเคลมตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่ะผมจะไปกดเคลมนะปุ๊บนี่นะครับแต้มก็จะเพิ่มนะ742นะดูนะเห็นปะนะครับมันก็จะเพิ่มนะครับไปกดเคลมให้หมดเลยนะครับนะถ้าเกิดว่าเชิญเพื่อนแล้ว อันที่ 3 ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Special Task นะครับ Special Task นี่นะครับก็คือภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ Join to Telegram นะครับอันไหนที่ขึ้นคำว่า go นะครับให้เราไปทำเลยส่วนอันที่ขึ้น complete นะครับแสดงว่าเราอ่ะจบเรียบร้อยแล้วนะฮะนะออกมาแล้วโอเคเอาใหม่ กลับไปใหม่นะครับนี่นะครับ ChainCrops นะครับมีตั้ง 200,000 กว่าผู้ติดตามในส่วนของ Community Telegram ของเขานะครับนะก็ตัวนี้นะครับมีในส่วนของการลุ้นทำ Airdrop นะครับนะขึ้นมาเป็นเหรียญโซลด้วย League Task นะครับเมื่อเรานะครับผ่านในแต่ละเวลแต่ละเวลแต่ละเวลนี่นะครับ 2,000 5,000 10,000 นะครับเรามากดรับไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่ Master นะยังไป Grand ถึงยังไม่ถึง Grand Master นะถึงแค่ Master ตรงนี้นะเดี๋ยวไปลุยกันต่อ Ref Task ตรงนี้ก็คือคะแนนของการเชิญเพื่อน 1 คนของเรานะครับนะเราก็จะได้รับคะแนนไปนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชิญเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยประมาณ 50 กว่าคนนะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแล้วก็มาใช้ลิงก์ของผมนะครับและล่าสุดอันนี้เขามีนะครับในส่วนของการอัพนะครับ multi tap นะครับนั่นคือใช้แต้มนะครับเข้าไปกดนั่นเองโอ้โหนี่ไงนี่นะ enable เนี่ยผมก็กดดีครับนี่ไง นี่นะครับนี่นะครับรอเลยนะครับแล้วก็ energy นี่นะครับ energy อีก500 level 7 แล้วก็มีอะไรอ่ะ recharging speed นะ coming soon นะยังไม่มานะครับแล้วก็มี tap bot ด้วยเฮ้ยหน้าตาคุ้นๆปะเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยนะโอเคนะ <laughs> โอเคแล้วนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะครับก็มีในส่วนของ user เนี่ยใช้งานอยู่ทั้งหมด 400,000 กว่า user นะครับนะ นี่นะครับ 400,000 กว่าคนนะครับนะมันอัปเดตมาแล้วนะครับไปทำกันได้เลยนะครับอย่าตกรถอย่าตกรถผมบอกเลยว่าอันนี้เอาเรื่องอยู่นะครับดีอยู่ดีอยู่นี่นี่มากดดูดิ tap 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 หนึ่ง tap ได้เท่าไหร่ทีละ2แต้มนี่นะครับปึ๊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 บเดี๋ยวอัพได้ค่อยมาอัพอีกนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจมันเป็นรายวันหรือเปล่านะโอเคแหละนะครับในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของผู้ติดตามของเขาอันนี้อยู่ 40,000 แล้ว ไม่น่าใช่นะ โอเคนะครับผมอย่าลืมไปลุยกันนะครับผมนะเพื่อนๆนะ go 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 go.